สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะฮลัน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ทางศูนย์ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะให้มาทำรายการ เรื่องของเพลินโภชนาการฮาลาล กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ และก็ภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ ชุติมนทพรทับทิมเขียวนะครับอาจารย์ประจำภาควิชานะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะฮะ จากรายการนี้เราก็จะไปทำเรื่องของการทำครัวอาจารย์เมนูที่อาจารย์จะมาแนะนำให้กับพวกเราก็คือ
ค่ะ วันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง ฮาลาล
ฮาลาลค่ะค่ะ
นะฮะจะต้องเป็นต้มยำกุ้งฮาลาลเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
ทุกคนได้มีความเข้าใจ นะครับว่าจริงๆแล้วอาหารฮาลาลผมเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลา อาหารฮาลาลไม่ใช่อาหารมุสลิมครับอาหารฮาลาลคืออาหารที่มุสลิมบริโภคได้
ค่ะ
แล้วก็ยาไอยูฮันนาซุกุลูมิมาฟิลอาร์ดีฮาลาลันตอยิบันอันนี้เป็นภาษาอาหรับ
ค่ะ
บอกว่าโอ้มวลมนุษย์ นะแท้จริงจงบริโภคอาหารที่ฮาลาลและที่ดี
ค่ะ
นะครับที่เราได้ ประทานให้กับนะฮะแก่พวกเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารฮาลาลนั้นไม่ใช่เฉพาะมุสลิมอาหารฮาลาลนั้นเป็นอาหารที่ดีและก็ถูกต้องให้สำหรับมวลมนุษยชาตินะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้
อ๋อ ก็คืออาหาร ก็คืออาหารที่ถูกสุข
ถูกต้องครับ
อนามัย
นะฮะเป็นอาหารไทยก็ได้
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เป็นอาหารไทยก็ได้อาหารญี่ปุ่นก็ได้
ค่ะ
เป็นพิซซ่าก็ได้เป็นอาหารอิตาเลียนอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีหลายคนเนี่ยบอกว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าหลายคนเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนจีนมุสลิมเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะต้องไปกินอาหารอินเดียเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอาหารฮาลาลได้อาหารไทยก็เป็นอาหารฮาลาลได้วันนี้เราจะไปคุยกันในเรื่องของอาหารไทยฮาลาล
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเราจะทำต้มยำกุ้งกัน
นะครับซึ่ง วันนี้อาจารย์จะทำสุดยอด
ค่ะ
เมนูนะฮะที่ดังไปทั่วโลก
ไปทั่วโลกค่ะ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนนั้นเนี่ยอยากจะได้ชิมฝีมือของอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันอีกเข้าในสู่เรื่องของการเข้าครัวฮาลาลนะครับในช่วงนี้เราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งครับ ครับในช่วงนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการล้างนะครับเนื่องจากว่าตามหลักการในศาสนาอิสลามนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่เราเรียกว่านายิสนายิสก็คือสิ่งสกปรก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าสิ่งสกปรกนั้นเนี่ยสัมผัสกับทุกอย่างเนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาดเพื่อให้หมดสิ่งสกปรกแต่มีนายิสอยู่กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่านายิสหนัก นะหรือนายิสมุกัลลาดอนะนายิสพวกนี้ได้แก่น้ำลายสุนัข
ค่ะ
เนื้อสุกรอะไรต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีการปนเปื้อน น้ำลายสุนัขหรือเนื้อสุกรนั้นจำเป็นที่จะต้องล้างด้วยน้ำเจ็ดครั้ง นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือน้ำดินประเด็นนี้นะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็ได้พัฒนา
ค่ะ ค่ะ
สบู่ดินขึ้นนะสบู่ดินเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยดินแปดชนิดนะผสมกันแล้วออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในที่สุดก็ได้ ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนสบู่ทุกประการและคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับของอินโดนีเซียของสิงคโปร์รวมทั้งสำนักจุฬาราชมนตรีและกรรมการกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ตัดสินแล้วว่าสบู่นี้สามารถที่จะชำระล้างนายิสได้ทุกชนิด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ขอเชิญเลยนะครับว่าอาจารย์จะล้าง
ค่ะ ทีนี้ครัวของดิฉันเนี่ยเป็นครัวไทยแล้วก็ดิฉันเป็นครัวพุทธ
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะปนเปื้อน
นะคะ อาอาจจะค่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเนื้อสุกรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่ฉันได้เรียนรู้ว่าการล้างโดยการใช้น้ำดินเป็นการได้ยินครั้งแรกนะคะอาจารย์เพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
เนื้อสุกรได้ นะฮะ ครับ ครับครับครับ ฮะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นครัวไทยทั่วๆไปก็สามารถที่จะทำอาหารฮาลาลได้ด้วยการล้างให้ถูกต้อง
ทำได้ครับทำได้ด้วยการล้างให้ถูกต้องใช่หลักการก็ง่ายๆ
ค่ะเย็นจะลองล้างดู
ได้ครับ
นะคะ
นี่ฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
น้ำ น้ำดินที่ว่า
นะฮะ นะครับที่เขาใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป
อ๋อค่ะปกติดิฉันก็จะเอาน้ำใส่หม้อเล็กน้อยนะคะแล้วก็ถูๆแล้วก็อันนี้ดิฉันเปรียบเสมือนเป็นน้ำยาล้างจาน
นะ ครับ ใช้ดิน เป็นสบู่ใช่ครับถูกต้อง
นะคะนี่ก็ทำอย่างนี้ได้เลยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ทำได้เหมือนกันนะใช่ฮะ นะ นะแล้วก็ล้าง
ล้าง นะคะ ถูให้ทั่วๆค่ะมีฟอง
อาจารย์จะเห็นได้ว่ามีฟอง แล้วมีการตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าฆ่าเชื้อได้มากกว่าสบู่ทั่วไป
ค่ะ
ยกเว้นสบู่ยานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ท่าน
อ๋อค่ะ
ผู้ชมเห็นนะฮะมีฟองเหมือนกับการใช้สบู่ทั่วไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยล้างจนกระทั่งหมดคราบมัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะ
รู้สึกมันมันมันหมดคราบจริงๆค่ะแล้วแล้วมัน
ฮะฮะฮะ
มันไม่ลื่นๆมากค่ะ
ครับครับ นะอันนี้ก็เห็นนะฮะว่าการล้างนั้นเหมือนกับการล้างสบู่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะเหมือน
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำครั้งที่หนึ่งละน้ำดิน
ค่ะค่ะ
การใช้น้ำ
ค่ะ
ผ่านอย่างเนี้ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นการใช้น้ำก๊อกเนี่ย
ค่ะ น้ำก๊อกเนี่ย ค่ะ
นะฮะทางนักวิชาการศาสนาถือว่าเป็นการใช้น้ำหกครั้ง เหมือนกันฮะตีความได้เท่ากันเลยเพราะว่ามันอาจจะมากกว่าหกครั้งด้วยซ้ำ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะ
ถ้าคำว่าหกครั้งนี่อาจจะเป็นว่าสมัยก่อนเราไม่สะดวกเหมือนอย่างนี้
เราจะล้างจนกระทั่ง เหมือน ใช่เหมือนจะตักทีละขันทีละขัน
ค่ะหรือใส่กะละมังหกกะละมังล้างจุ่มจุ่มหกกะละมังอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ฮะ นะ อันเนี้ยเราก็ล้าง ง่ายๆอย่างนี้เห็นนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นครัวไทยหรือครัวอื่นๆที่อาจจะปนเปื้อนอื่นๆเนื้อสุกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ล้างด้วยน้ำดินนี่แหละ
ล้างได้ ใช่ครับ
แล้วเราก็สามารถไปปรุงอาหารฮาลาล
ใช่ครับฮะ
ดีละค่ะท่านผู้ชมวันหลังเพื่อนที่เป็นมุสลิมมาที่บ้านนะคะก็จะได้
ครับ ใช้น้ำดิน
ค่ะจะได้ไม่ต้องกังวลวิ่งไปซื้อข้าวหมกไก่
ครับ ใช่และนี่ก็เป็นสบู่ที่เรามี
ค่ะ
อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อ๋อค่ะอู้ศูนย์ของอาจารย์
ทำได้หลายอย่าง
น่าเชื่อถือเพราะว่าอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับผม ครับ ฮะ
วันหลังนี้ต้องไปขอความรู้
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องชีวเคมี นี่สนใจ
ได้ครับ ได้ครับ
นะคะ
ฮะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากครับตอนนี้เราก็ล้างกันง่ายๆ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เช็ด
นะฮะ สบู่ ใช้สบู่ดินนะครับซึ่งทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ผลิตขึ้นมานะใช้ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและก็ครัวเรือน
ค่ะ ค่ะ
ครัวเรือนแล้วก็จะมีสบู่อนาดา
อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมแล้วก็มีสบู่ฮาวคลีน
ค่ะ
กลิ่นออกมาก็เป็นกลิ่นที่ดีนะฮะ
อาจารย์ค่ะ ค่ะแล้วสมมุติว่าเราล้างด้วยน้ำดินแล้วแล้วเกิดสมมุติเราใช้ภาชนะอื่นๆแล้วในในฮาลาลหมดละแล้วเราจะใช้สบู่อื่นอีกได้ไหมคะ
ได้ครับ
โดยไม่ต้องใช้น้ำดินอีกก็ได้
ได้ครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำดินแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเท่ากับสบู่
อ๋อ ทุกครั้ง ค่ะ
มันเหมือนมีคุณสมบัติเหมือนสบู่ทั่วไปทุกประการ
อ๋ออ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ใช้สบู่นี้หนเดียวก็
ก็แทนแทน
ก็แทนได้เลย
ค่ะทดแทนน้ำยาล้างจานอื่นๆค่ะ
นะครับสะดวกอย่างยิ่ง นะฮะ
ปลอดภัยทุกครั้ง
ครับผม นะครับ
<laughs> ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันค่ะอาจารย์ขา
ครับยินดีครับครับฮะ
นะคะเดี๋ยวดิฉันจะทำต้มยำกุ้งอย่างที่เรียนอาจารย์ไว้นะคะเราเข้าครัวกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงเข้าครัวฮาลาลครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากลับเข้ามากันในอีกหนึ่งเมนู นะฮะแต่ว่า จะเปลี่ยนท่านอาจารย์นะครับจะเป็นท่านอาจารย์ชุมนทิพรทับทิมเขียวซึ่งอยู่จากภาควิชาเดียวกัน นะครับอาจารย์จะมาแนะนำ เมนูไหนครับ
วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งกันค่ะ
ต้มยำกุ้งนะฮะ
ซึ่งเป็นอาหารที่ อาหารไทยที่โกอินเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับ โกอินเตอร์เนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยร้านต้มยำกุ้งผมว่าน่าจะมีเป็นหมื่นเลยนะ
แล้วคะ
ฮะฮะ
ค่ะ ฝรั่งเองเนี่ยก็สั่งแต่เมนูนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้ววันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งค่ะ ที่ที่เราทำกันตรงนี้เนี่ยดิฉันดีใจมากเลยที่ได้ทำรายการกับอาจารย์
ครับ ครับขอบคุณนะ
ในเรื่องของฮาลาลซึ่งดิฉันเองเนี่ยไม่มีความรู้ดิฉันเป็นอาจารย์สอนอาหารไทยและเป็นดิฉันเป็นพุทธค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
รู้แต่ว่า อาหารฮาลาลหรือเราเรียกกันว่าอาหารอิสลามในภาษาของเราเป็นฮาฮา
เออเป็นความเข้า ใช่ใช่เป็นความเข้าใจผิดนะฮะนะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารไทย
ฮานะคะ ค่ะ
ต้มยำกุ้งเขียวหวานไก่ ทุกอย่างนี่เป็นฮาลาลได้หมด
ขึ้นอยู่กับวิธีการใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับฮาลาลนี่คืออาหารที่มุสลิมกินได้
ค่ะ
นะฮะถูกต้องตามหลักการในศาสนาอิสลามอย่างทั้งหมดเนี่ยเครื่องปรุงทั้งหมดมันฮาลาลทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ในตัวด้วยธรรมชาติใช่ไหมคะ
นะฮะอย่างเช่นพวก กุ้ง
ค่ะ
เวลาอาจารย์ทำออกมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฮาลาลแน่นอนเลยนะฮะเพราะกุ้งตัวใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกปลาพวกสัตว์ทะเลใหญ่ขนาดสองเนี่ยสองนิ้วมือเงี้ย
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นตัวเล็กๆไม่เป็นไรอย่างเช่นปลาไส้ตันปลากระตักอย่างเนี้ยไม่ต้องไป
ค่ะ เอาไปทำน้ำปลาได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะไม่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 ต้องไปผ่าหลังมันนะไอ้พวกขี้ของมันหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยกินได้ถือว่าไม่ใช่นายิส
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถือว่าไม่ใช่สิ่งสกปรกแต่ว่าถ้าเป็นกุ้งใหญ่แบบนี้ต้องผ่าแล้วก็ดูดูสิครับท่านอาจารย์ท่านผ่า อ่าสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่มี
ด้วยด้วยอาหารของเราเองก็ผ่าแบบนี้เหมือนกันค่ะอาจารย์
ใช่ครับ นะบางทีเราเราเราลืมนึกถึงแต่ว่าในฮาลาลเนี่ยหลักการของอิสลามเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องนึกถึงตลอดเวลานะฮะครับครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันเลยดีกว่าฮะฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มเริ่มต้นเนี่ยของต้มยำกุ้งเราก็จะมีน้ำ
ครับ
น้ำที่จะทำต้มยำเนี่ยถ้าเผื่อว่าให้อร่อยมากๆเขาก็จะใช้น้ำซุป อาจจะต้มมาจากกระดูกไก่ แต่วันนี้ดิฉันจะทำต้มยำกุ้งแบบที่มันเป็นค่อนข้างจะสุขภาพ
ครับ
เราจะไม่ใช้กระดูกไก่เราจะใช้ความหวานหรือความหอมจากสมุนไพร
ครับ ครับ
ยินได้ยินว่าอาจารย์เคยเรียกสมุนไพรของเราแบบเนี้ยคือเครื่องแบบนี้เนี่ยว่าอะไรนะ
<laughs> เครื่องไทย
เครื่องไทยนะคะ
ครับ ผมเรียกของผมเองอะฮะเครื่องไทยฮะเครื่องไทยผมบอกว่าอย่างเนี้ยเวลาเขาพูดกันเนี่ยเครื่องเทศเรารู้จักกันดีอยู่แล้วแต่นี่เครื่องไทยครับ
ค่ะเก๋ค่ะอาจารย์นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เครื่องไทยนะฮะเออ
นะคะ เราจะ ใช้น้ำนะคะน้ำเปล่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำสะอาดเราใส่ไปในหม้อนี่ใช้กุ้งประมาณหนึ่งกิโลนะคะก็จะใช้น้ำเนี่ยโดยประมาณสักห้าถ้วยตวงก็อาจจะเสิร์ฟได้สักประมาณ
ครับ อ๋อ
หกเจ็ดถ้วย
ครับครับ
นะคะ
ในนั้นมีอะไรอยู่ด้วยฮะอาจารย์
ในนี้เนี่ย มีเกลือแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งให้เดือดก่อนค่ะอาจารย์คะเป็นน้ำเปล่าแต่ว่าดิฉันเตรียมไว้ด้วยต้มน้ำหัวหอมไว้
ครับ ครับครับเชิญเลยครับ ฮะ อ๋อ
หัวหอมแดงเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
นะคะ
มีหน้าสีจะเป็นแปลงไปหน่อย
ค่ะไม่ใช่น้ำใส
ฮะ ครับครับ
ธรรมดาเป็นน้ำที่ต้มจากหัวหอม
อ๋อ
ค่ะตั้งไว้ให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ท่านผู้ชมค่ะเครื่องปรุงของต้มยำกุ้งนะคะก็จะมีตะไคร้
ฮะ ครับ
นะคะรากผักชีหอมแดงหอมแดงที่เราใช้เราจะใช้หอมไทยค่ะ
ครับ
มันจะหอม
หอมดีกว่า
มันจะมีหอมอีกอันหนึ่งที่หัวโตๆหอมแดงเขาเรียกหอมแขกนะคะมีหอมมีใบมะกรูดค่ะ
ครับ ฮะ
นะคะ ใบมะกรูด
ฮะ
ฉีก
ครับ
นะคะ พริกขี้หนูการทำต้มยำเสน่ห์ของต้มยำกุ้งและต้มยำไทยต้องพริกขี้หนูสวน
อืมครับ ครับพริกขี้หนูสวนเท่านั้น
เท่านั้น นะคะเท่านั้น
นะอันนี้เผ็ดสุดๆเลยนะครับ
เผ็ดแล้วหอม
อ่าหอมฮะ
นะคะ พริกขี้หนูสวนมีเกลือเครื่องปรุงรสก็จะเป็นเกลือ
ฮะ ครับ
นะคะเกลือที่ดิฉันใช้สำหรับครัวของเราเนี่ยเราจะใช้เกลือทะเลค่ะอาจารย์คะ
ฮะ ฮะเกลือทะเลครับฮะ
เอ่อตอนนี้ คนไทยเราไม่ทราบเราบริโภคเกลือผิด
อืม
เราทานเกลือที่ละเอียดละเอียดอาจารย์นึกภาพออกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันนั้นมันเป็น
ฮะ
rock salt นะคะอาจารย์
อ๋อ ฮะ
มันเป็นเกลือ rock salt เป็นเกลือที่สูบมา
ฮะ ใช่ฮะ
มาจากใต้ดินนะคะ
ครับครับ
เรามีโรงงานในเมืองเราเนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ
ดิฉันจะเลือกใช้เกลือทะเลและค่ะเกลือที่เห็น
เกลือทะเล อ่าจะเม็ดโตขึ้นมาหน่อยอ่า
เม็ดโตเขาเรียกว่าดอกเกลือค่ะอาจารย์คะจริงๆแล้วมันจะเป็นเม็ดๆถ้าเผื่อในนาเก็บอันนี้เป็นดอกเกลือที่ขึ้นมายอดๆเป็นเกลือที่ดีมาก
ครับครับ ฮะฮะ ฮะ อ๋อครับ เวลาเราไป นะฮะเวลาเราไปที่ทะเลเนี่ยผมไปดูเขาทำเกลือเนี่ยเขามีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ่า ฮะ
แล้ว เทคนิคในการบริโภคเกลือค่ะอาจารย์คะดิฉันพูดมาตลอดในการสอนมาสามสิบกว่าปีดิฉันจะบอกนักศึกษาและบอกที่อื่นๆว่า
ครับครับ ฮะ
ควรใช้เกลือทะเลแล้วเกลือที่อร่อยเกลือทะเลเนี่ยมันไม่ใช่เค็มอย่างเดียวนะคะ
ครับ
มันจะมีหวานเล็กๆอาจารย์ลองชิมดูสิคะ
อ๋อมีหวานเล็กน้อยอ่า ฮะฮะได้ครับ
แต่ว่าการที่จะเกิดรสหวานของเกลือเนี่ย
อืม ครับ จริงฮะจริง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 
ต่างกัน ถ้าเผื่อเกลือที่ดีต้องเก็บไว้ห้าปีค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วจะอร่อยมาก
ครับ
จะทำให้อาหารนั้นอร่อย
เกลือนี่เก็บมาห้าปี
ค่ะ
ฮะ
แต่อันนี้ยังเก็บได้สองปี
เก็บไว้สองปีก็ยังอร่อยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมีเกร็ดและเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไทยอันนี้คือเสน่ห์
และ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาอย่างที่บอกแล้วว่าฮาลาล
นี่ฉัน ฮาลาลค่ะมีเครื่องหมายฮาลาลแน่นอนนี่ฉันเลือกซื้อ
ฮะ ครับเดี๋ยวนี้นี่เกลือตาฮาลาลก็มีนะ
เหรอคะ
มีการรับรองครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเขาไปตากเกลือแล้วปรากฏว่าสุนัขเข้าไปอะไรเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
คนมุสลิมเนี่ยเขาไม่สบายใจก็เลยขอให้บริษัทเกลือเนี่ยที่ทำเกลือพวกชาวนาเกลือเนี่ยไปขอฮาลาลเขาก็ไปขอตาฮาลาลมีการรับรองฮาลาลด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
หลายคนไปบอกเอ๊ะเกลือมันฮาลาลอยู่แล้วทำไมต้องไปขอเขาอยากจะให้มั่นใจว่ามีคนไปดูว่ามันไม่สกปรกนะฮะอันเนี้ยเป็นเรื่องของการรับรองฮาลาล
มั่นใจ อ๋อค่ะ ค่ะเครื่องปรุงแล้วก็มีเห็ดฟางค่ะ
อ๋อเห็ดฟางนะฮะ
ถ้าเผื่อว่าไม่มีเห็ดฟางมันแพงอาจจะใช้เห็ดนางฟ้า
ฮะ เห็ดนางฟ้าก็ได้
ก็ได้เห็ดนางลมก็ได
ครับ ฮะเห็ดนาง้รม
แต่ก็ต้องหั่นหน่อยหั่นนางลมเพราะมันจะใหญ่
ครับผมมันมันใหญ่ไปหน่อยฮะ
ค่ะนะคะ น้ำของดิฉันเริ่มร้อนละระหว่างนี้นะคะยิ่งก็จะ
ได้
ทุบ
อ่าฮะฮะ
ตะไคร้ นะคะตะไคร้ทุบนะคะดิฉันทุบไปแล้ว
อ๋อครับครับครับ
แต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้ทุบหากไม่มีอะไรหาไม่ได้ดิฉันด้ามมีดค่ะ
อ๋อดัมมี่เลยฮะ
เนี่ยค่ะ
ฮะอ๋อครับง่ายๆ
ได้เลยนะคะง่ายๆแต่
ฮะเพียงแต่ให้มันเซลล์มันแตกนะฮะ
ค่ะเพื่อให้น้ำมันหอมระเหย
บางคนเขาก็ใช้กดอย่างนี้ ได้ไหม
ได้ค่ะแต่พออายุเยอะๆข้อมือค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ <laughs>
<laughs> นะคะแล้วเราก็หั่น
โอ้หั่นด้วยนะ
ค่ะหั่นสักหน่อย
หั่นด้วยครับฮะฮะ
นะคะ ฉลับ
ฮะฮะเพื่อเพิ่ม
เพื่อเพื่อ
พื้นที่ผิว
ค่ะแล้วก็ให้น้ำมันหอมระเหยของเขาออกมาเยอะๆนะคะ
นะ ครับ ฮะ ฮะ
อาจารย์ขาอุปกรณ์ในการทำฮาลาลเนี่ย
ครับ
อาจารย์อาจารย์ซีเรียสแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกภาชนะอะไรทุกอย่างนี่นะครับถ้าเราล้างอย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะใช้สบู่ดิน
ค่ะอย่างที่อาจารย์แนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ครับนะเราก็จะมีสบู่ดินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราได้พัฒนาสบู่ดิน
ค่ะ
ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ ค่ะ
มาให้เราดูนี่สบู่ดินอย่างนี้
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะฮะของ How Clean เป็นดินแปดชนิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราใช้ดินแปดชนิดเนี่ยผสมกันแล้วก็คณะกรรมการอิสลามเนี่ยได้มีการตัดสินแล้วว่าใช้ในการล้างสิ่งสกปรกในศาสนาอิสลามได้ทุกชนิด นะที่เราเรียกนายิสนะอันนี้เนี่ยเราล้างสักขนหนึ่งเนี่ยใช้ได้ละ
อ๋อ นายยิส ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพวกเครื่องครัวใหม่แต่ถ้าสมมุติว่าจะทำครัวฮาลาล
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าล้างหนแรกแล้วเนี่ยไม่ควรจะกลับไป
ทำอย่างอื่นไปใส่
ทำกลับไป
เนื้อสุกร
เหมือนเดิมอีกฮะฮะคือถ้าถ้าตัดสินใจว่าจะทำครัวฮาลาลแล้วก็อยู่กับครัวฮาลาลนะครับ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ
นะเพราะมันจะได้สุขภาพด้วย นะ
ก็เพราะว่าสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ครับนะฮะ
รากผักชีค่ะท่านอาจารย์ค่ะล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็
นะอันนี้รากผักชีโอ้โห ฮะล้างให้สะอาดตามหลักการในศาสนาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะเขาทำยังไง
ถ้ามันมีเศษดินอยู่มีอะไรอยู่นะฮะมีมูลสัตว์อะไรต่ออะไรนี่ไม่ไม่จะฮาลาลละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นนะครับว่าเราเราดูนะว่าความสกปรกนี่จะ
ค่ะค่ะ แค่ไหนอย่างไรนะคะ
ไม่ให้มีเหลืออยู่เลยบางทีมันจะมีพวกเศษดินเศษอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะอยู่ด้านใน
อืม
นะครับเราก็ล้างทำความสะอาดแต่อันนี้สะอาดหมดแล้ว
ต้องดึงดึงค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นด้วยนะ
น้ำเดือดแล้วค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเน้นกลัวบาปค่ะ
นะ อ่า
ใช่ไหม
เออ
หรือเปล่าเน้นกลัวค่ะเพราะว่า
ครับครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับบาปเลยนะฮะมันเกี่ยวกับสุขภาพ นะ
<laughs> บาปมันไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมคะก็คือไม่ดี
ว่า บาป สิ่งสิ่งที่เราไม่ดีไม่สบายใจ
ค่ะนะคะ
นะ
หัวหอม
อันนี้อันนี้เราก็ใส่หัวหอมเข้าไป
ใส่หัวหอมค่ะ
นะฮะ
หัวหอมนะคะทุบสักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะหัวหอมเนี่ยปอกปอกเปลือกแล้วก็ล้างนะคะแล้วก็แยกแยกออกมาแล้วก็ล้างดินออกให้หมด
ครับ ครับครับ
นะคะแล้วก็ทุบๆใส่ลงไป
อ๋อทุบอันนี้ทุบแล้ว
ทุบแล้วไว้บ้างแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่ะ นะผมช่วยผมช่วย
ค่ะค่ะห้าเอามืออย่างนี้ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ไหม เออเออ นะโอ้โหนี่ผมแรงมากเกินไปนะเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะดีค่ะอาจารย์
ฮะ
หัวหอมค่ะท่านผู้ชมค่ะทำให้น้ำซุปหวาน
ฮะ
นะคะหัวหอมเนี่ยช่วยรักษานาสิกอะค่ะ
โอ้โหมันรักษาหวัดด้วยครับ
นั่นนะคะช่วยทำให้การหายใจโล่ง
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
นะคะ
ฮะ
ค่ะ
อันนี้ผมจะใส่ให้หมดเลยดีไหม
ดีค่ะอาจารย์ค่ะ
นะจริงๆเนี่ยผมเป็น คนที่ชอบหอมมากเลย
นะคะ
นะฮะ
แล้วก็ดิฉันก็จะระหว่างอาจารย์ใส่หัวหอมดิฉันจะใส่ใบมะกรูดท่านผู้ชมค่ะใบมะกรูดเนี่ยเราเด็ดแกนแกนแกนกลางออกสักหน่อยนะคะเพื่อให้
ครับ ฮะ
กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยออกมา
ครับ อ๋อเห็นนะฮะ
นะคะ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของอาหารไทยอย่างหนึ่งมันมีเกล็ดเล็กๆน้อยๆที่บางครั้งเนี่ย
ค่ะ
พวกเรานี่ไม่ทราบนะฮะอย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วตรงแนวก้านของใบเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ มันจะมีปุ่มที่มันเป็นพวกสารหอมระเหยอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นนี่แนะนำให้ฉีกตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับเพื่อทำให้เซลล์มันแตก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
ในลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้หอมมากเลยนะฮะ
หอม อืมค่ะ
นะแล้วก็
หัวหอม
พวกหัวหอมเหมือนกันแล้วก็บุ
ต้องบุสักหน่อยนะคะ
นะ นะต้องบุบหัวหอมนะฮะกดเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อให้เซลล์แตกนะตอนนี้เราก็จะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ลงไป ค่ะ
โอ้โหต้มยำ
น้ำน้ำต้มยำเห็นไหมคะ
เห็นเห็นเป็นต้มยำแล้วครับตอนนี้อันนี้ต้มยำน้ำใส
นะคะ น้ำใสค่ะอาจารย์ขาแล้วก็เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
ฮะ ครับ ใส่เกลืออ๋อ
การใส่เกลืออาจารย์ช่วยมันช่วยทำให้เซลล์ของผักแตกใช่ไหมคะอาจารย์
มีส่วนมีส่วนช่วยด้วยฮะมันก็จะทำให้พอเวลาน้ำมันมีน้ำเกลือแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไปสกัดไอ้พวกสารหอมระเหยที่มันเป็นกลุ่มละลายน้ำให้ออกมาง่ายขึ้น
อืม อ๋อเหรอคะ
นะฮะ นะครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยมันก็จะช่วย
นะคะค่ะ ลิ้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ
นะ ครับ
แล้วก็ หอมและอาจารย์ขา
ได้กลิ่นแล้ว
นะคะ
นะ
ลิ้นจะใส่
อ่า
เห็ดฟาง
ครับเห็ดฟางไม่มีเห็ดฟางก็ใช้เห็ดอย่างอื่นได้นะเห็ดนางฟ้า
นะคะ เห็ดค่ะ นางฟ้า
นะฮะ
เห็ดเดี๋ยวนี้มีเห็ดหลากชนิดแต่ว่าดิฉันเคยลองทำใช้เห็ดเข็มทองไม่อร่อยค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยฮ่าฮ่าฮ่า
มันเละมันเละค่ะเราก็ ให้ให้เห็ดฟางสุกสักหน่อยหนึ่ง
อืม ครับครับ
นะคะเดี๋ยวดิฉันขยับหม้ออย่างนี้อาจารย์เวลาอาจารย์จะช่วยใส่อะไรจะอันนี้จะได้ไม่สะดุดอาจารย์นะคะ
ฮะ อ๋อดีครับดีครับ
แล้วก็ไม่สะดุดดิฉันด้วย
ฮะ ฮะ
นะคะดีไหมคะ
ครับจะให้ใส่อะไรบอกมาเลยฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยบุบพริกขี้หนูไว้
ได้ครับ
สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ฮะ ฮะ
พริกขี้หนูเอาแค่บุบพอแตก
ฮะ
นะคะแล้วก็
นะครับ อันนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์ฮะ
ค่ะ
นะครับเวลาผมบุพริกขี้หนูเนี่ยผมเคยบุจับพริกขี้หนูมาแล้วก็บุ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมมีประสบการณ์นะ <laughs> ผมจะไม่จับ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช้มือจับเพราะมันร้อน
นะ <laughs> ใช่ไม่ใช้มือจับมันร้อนนะใช่
ฮ่ามันเผ็ดร้อน
ฮะฮะ
นะคะ
อันนี้นี่เราจะใส่
เดี๋ยวเอารอไว้ก่อนค่ะจันคะ
ครับครับ
ว่าเราจะใส่ตอนที่เราจะปรุงนะคะ
ฮะ ดีครับ
นะคะ
ฮะนะ
ท่านผู้ชมค่ะน้ำเดือดดีละดิฉันจะใส่กุ้งนะคะเพื่อการใส่กุ้งต้องรอให้น้ำเดือดจัดๆจะได้
ครับ อ๋อต้องรอฮะ
ไม่ไม่ไม่คาวมากนะคะ
ครับ ครับ
สังเกตนะคะอาจารย์อาจารย์ปกติต้มยำเนี่ยเขาจะใส่ข่าตะไคร้
ฮะ ครับ
ใบมะกรูด
ฮะครับ
รากผักชี
ฮะ อันนี้อันนี้เป็นกุ้งอะไรครับอาจารย์ครับ
กุ้งกุลาดำ
กุ้งกุลาดำ
ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงเป็นกุ้งทะเลแต่เป็นพันธุ์กุลาดำ
อ๋อ นะ
นะคะ
ครับตะกี้อาจารย์กำลังจะพูดว่า
อืม
นะฮะ
อ๋อใส่ตอนเดือดค่ะจะได้ไม่คาวแล้วก็
พวก อ่า
จะสังเกตดิฉันทำต้มยำกุ้งดิฉันไม่ได้ใช้ข่า
อ๋อ อ่านั่นนะสิ
ปกติปกติต้มยำทั่วๆไปเราจะใส่ข่า
อ่า ครับครับของอาจารย์เนี่ย
แต่ว่าถ้าเผื่อค่ะถ้าเผื่อเป็นต้มยำกุ้งนะคะท่านผู้ชมเราจะไม่ใส่ข่าเพราะว่าข่าเนี่ยช่วยไปดับกลิ่นของกุ้ง
ฮะ ครับ
พอไปดับกลิ่นของกุ้งจริงๆการทานกุ้งเราต้องการกลิ่นกุ้ง
อ๋อกลิ่นกุ้งด้วยข่าเนี่ยเขาจะไปใช้ในปลาพวกนั้นอ่าปลามันจะมีคราว
มันไปดับ ในปลาในปลาในเนื้อสัตว์
ใช่ครับครับ
อะไรอื่นๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ฮะฮะ ฮะ นะแต่ว่ากุ้งเนี่ยเราอยากได้กลิ่นของมัน
กลิ่นของกุ้งค่ะ
อ่านี่ก็เป็นอีกเคล็ดหนึ่ง
ค่ะ
นะ
นะคะ
แต่ว่าบางคนเขาก็ใส่
บางคนเขาก็ใส่ค่ะ
นะใส่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
นะของอาจารย์เนี่ย
ด้วยด้วย ค่ะ
ไม่ใส่
ด้วยตำรับ ที่เราค้นกันเนี้ยค่ะ
ครับ
เราจะไม่ใส่กันนะคะ
อ๋อนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตำรับของอาจารย์ นะซึ่งหลายคนก็ก็ทำ
ของพนัก ค่ะ
ขอหลายคนก็ทำอย่างที่อาจารย์ทำนะฮะ
ค่ะมันเป็นสูตรมาตรฐานอาหารไทยตอนนี้เราเราเคยไปทำสูตรมาตรฐานไทยอาหารไทยกุ้งเริ่มเดือดแล้วหาอาจารย์ค่ะ
อ๋อ ครับครับ อืมอืมครับผม
อืมลิ้นจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยเพื่อให้หอม
ครับ
ให้น้ำซุปเนี่ยของเราหอม
ครับ ครับ
ลิ้นเคยไปทำต้มยำหรือแกงจืดแล้วลิ้นจะใช้น้ำปลา
อ๋อครับ
ฝรั่งเขาบอกว่าเขาไม่ชอบกลิ่นน้ำปลา
อืมนะฮะ
ลิ้นไปสอนที่ที่ยุโรปอะ
ครับ
ประเทศอะไรสักอันหนึ่งอะค่ะ
ฮะ
นอร์เวย์หรือยังไงเนี่ยค่ะแล้วเขาบอกว่าเขารับไม่ได้กับกลิ่นน้ำปลาลิ้นบอกว่าลิ้นจะต้องใส่เพราะ
ครับ ฮะ จริงๆแล้วแสดงว่าเขาไม่ค่อยลงไปทางใต้ยุโรปใต้เนี่ย
เหรอคะ
ที่นั่นเขาใช้การุมการุมก็คือน้ำปลาอิตาเลียน
เหรอคะ
ที่กรีซที่นะที่ประเทศกรีซอิตาเลียนสเปนเนี่ยเขามีพวกน้ำปลาเหมือนกันนะเป็นการุม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อเขาเรียกว่ากาลุมเหรอคะ
นะฮะวิธี คาราการุมฮะการุมเพราะฉะนั้นจะใช้วิธีการ
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
หมักดองเหมือนเหมือนกันน่ะ
อ๋อค่ะ
นะแต่ว่าคนยุโรปทางเหนือเนี่ยไอ้นนก็เหม็นไอ้นี่ก็เหม็นเขาไม่ค่อยชอบ
ค่ะ แต่ปรากฏว่าดิฉันใส่เพราะว่าดิฉันใส่น้ำปลาตอนที่มันกำลังเดือด
นะ ครับ
กลิ่นคาวของไอ้น้ำปลาเนี่ยมันก็หายไปแล้วเขาบอกว่าเขาจับได้ว่ามันมีกลิ่นอันหนึ่งที่มันอร่อยมากมันหอมเขาเลยชอบ
อ๋อ ครับ ฮะ
นะคะอันนี้เรื่องแบบนี้เรียนว่าคนไทยเราต้องต้องต้องบอกหาต้องบอกฝรั่งหรือบอกต่างชาติ
ต้องรู้ อ่า เออ ฮะ
เพื่อที่ว่า วัตถุดิบของไทยจะได้ไปได้ไกล
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์ขออนุญาตใส่อันนี้เล็กๆเพื่อให้ได้กลิ่นนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเวลาหากใครชอบเผ็ดก็ค่อยไปปรุงในชา
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ อ๋อ เอาค่อยไปปรุงกันเองดีกว่า
ค่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
ฮะตอนนี้นี่เราก็มี
ต้มยำกุ้ง
อ่าต้มยำกุ้งโอ้โห
นะคะ นะคะ
ดูกุ้งมันน่าทานจังเลยนะครับ
นะคะ
นะ
ตัวขนาดกำลังดีกำลังดีไหมคะค่อนข้างใหญ่
แล้วตัว <laughs> กำลังดี กำลังดี
นะ <laughs> คะ
นะฮะถ้วยแบบนี้เนี่ย ราคาที่ในต่างประเทศแพงมาก นะฮะ
เสิร์ฟหนึ่งตัวเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ประมาณฮะอาจารย์คะ
ที่ในยุโรปเนี่ยก็ประมาณถ้วยหนึ่งก็สี่ห้าร้อย สี่ห้าร้อยบาท
อืมอาจารย์คะเดี๋ยวเราเราเราทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอะไรนะคะชวนชิม
นะฮะ ฮะ ครับ ชวนชิม
ตอนนี้
นะครับตอนนี้ก็จบละ
จบละเดี๋ยวตอนจะชิมเนี่ยเราจะใส่ผักชีอีกเล็กน้อย
นะฮะ ครับผมฮะ
นะคะท่านผู้ชมคะเรียนกับอาจารย์ก็ทำต้มยำกุ้งแบบฮาลาลคือคือคือดิฉันเนี่ยไม่รู้จักคำว่าฮาลาลเนี่ยมันต้องควบคุมอะไร
ตอนนี้รู้จักแล้ว
ดีใจมากที่รู้จักอาจารย์แล้วก็ที่อาจารย์มาบอกว่าว่าฮาลาลคืออะไรแล้วดิฉันจะได้ไปบอกกับลูกศิษย์
<laughs> นะขอบคุณครับ ฮะ ฮะ เผยแพร่ต่อนะฮะบอกอาจารย์คนหนึ่งนี่คุ้มเลยเพราะว่าอาจารย์จะไปเผยแพร่ต่อนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเราทำทำครัวเราสอนอาหารค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมฮะ ฮะ ครับ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเข้าชวนชิมกันอีกครั้งหนึ่ง
หาร้านชวนชิมครับ
หาร้านชวนชิมค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอาหารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูครั้งนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งน้ำใสฮาลาลต้องเน้นนะครับว่าฮาลาล ผมกับอาจารย์ ชุติมนทพร อาจารย์ตุ่ม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เป็นสุดยอดฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นฝีมือของอาจารย์เดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันนะครับในช่วงของฮาลาลเชิญชิม นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับฮะฮะได้ครับเราคนละหนึ่งถ้วยนะฮะ
เชิญอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีพริก นิดหน่อยนะจริงๆแล้วผมเนี่ยแพ้พริกมากเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าผมทานได้ นะ โห ยอดเยี่ยมเลยครับ เอ่อรสชาตินี่ พอดีเลยนะฮะกลมกล่อมแล้วก็
นะคะ
กุ้งตัวโตมาก
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นกุ้งกุลาดำ
กุลาดำค่ะ
แล้วก็เกลี้ยงเกลาเลยนะฮะบางทีผมไปดูบางร้านเนี่ย เขาบอกเขาฮาลาล
ค่ะ
แต่ว่าทำความสะอาดกุ้งนี่ไม่ดีพอนะฮะ
อ๋อ
มันก็ทำให้เกิดข้อรังเกียจอันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ฮาลาลเพราะนั้นเนี่ยถ้าฮาลาลต่อยิบหรือฮาลาลแล้วก็ดีด้วย
ค่ะ
มีคุณภาพด้วยนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ทางท่านอาจารย์ตุ่มทำเนี่ยอันนี้ต้องถือว่า
ค่ะ
สุดยอดเลยครับนะครับ ก็คงจะต้องลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเมนูอื่นๆนะครับก็อาจจะได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ยินดีค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์